สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวนะครับรถ Spark หรือว่ารถตอนเดียวนะครับ ถือเป็นรถทำเงินอีกรุ่นหนึ่งนะครับ วันนี้พาชมในรุ่น สองจุดสอง Ddi MAXFORCE นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ ก็อันนี้พาชมห้องเครื่องยนต์นะครับ ใหม่ที่เครื่องยนต์นะครับ แรงม้าก็มาที่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้านะครับ แล้วก็แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อย นิวตันเมตร อันนี้ถือว่าการลากจูงหรือว่าการบรรทุกสินค้านะถือว่าแรงขึ้นนะครับตัวนี้ครับ แล้วก็ถือว่าประหยัดน้ำมันขึ้นนะครับ มาดูครับตัวรถของตัว Spark ตอนเดียวคันนี้เป็นเกรด S นะครับ ตั้งแต่ไฟหน้านะครับ multi-reflector นะครับนี่ครับช่องระบายอากาศ Air Curtain นะครับ นี่ครับตัวด้านหน้าเป็นแบบนี้นะครับ ถือว่าดีไซน์มาสวยงาม แล้วก็มาดูด้านข้างตอนเดียวหรือรถทำเงินคันนี้นะครับ ตัวล้อเนี่ยเป็นล้อกระทะ สิบห้า นะครับนี่ครับก็เป็นยาง Bridgestone นะครับ ถือเป็นรุ่นมาตรฐานนะครับ ความสูงมาตรฐานนะครับ ไฟเลี้ยวที่ตัวแก้มนะครับ เขียนคำว่า Spark นะครับ ตัวนี้เองนะครับ แล้วก็เสาอากาศตัวนี้จะอยู่ด้านบนนะครับเนี่ยครับเกรด S ก็จะเป็นกระจกด้านข้างสีเดียวกับตัวรถนะครับ มือจับดำนะครับ พลาสติกดำนะครับ มาชมในรถนะครับนี่ครับแผงข้างประตูนะครับ เป็นผ้านะครับดำนะครับ แบบธรรมดานะครับ แล้วก็คอนโซลดำนะครับ ตัวนี้ครับ พร้อมจอสัมผัสนะครับ รองรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับ ช่องเสียบ ยู เอส บี ซี นะครับ เกียร์จะเป็นเกียร์ธรรมดานะครับหก สปีดนะครับ เบาะนี่เป็นไวนิลดำนะครับ นี่ครับ เบาะแยกระหว่างผู้ขับขี่กับผู้โดยสารนะครับ แล้วก็มาดูนะครับ ตัวนี้ถือว่าเป็นรถทำเงินนะฮะ ก็กระบะเนี่ยจะดีไซน์ก็คือการกระแทกด้านข้างมีครับหูนะครับสำหรับร้อยนะครับ เชือกต่างๆของนะครับ แล้วก็ด้านท้ายนะครับนี่ครับชุดไฟท้ายนะครับ แบบนี้เลย แล้วก็ตัวฝาท้ายเนี่ยมีตัวล็อกให้นะครับ ซ้ายขวานะครับ เพื่อความแน่นหนานะครับ แล้วตัวนี้คือไม่มีกล้องนะครับ เพราะว่ามันไม่จำเป็นต้องใช้งานนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นโลโก้ใหม่นะครับ สองจุดสอง Ddi MAXFORCE นะครับเนี่ยครับเป็นโลโก้ใหม่ แล้วก็อันนี้พาชมช่วงล่างนะครับสำหรับลูกค้าที่บรรทุกหนักๆ เช่น เดิมๆเราบรรทุกได้ที่ สอง ตันครับ อยากบรรทุก สามจุดห้า ตันถึง ห้า ตันก็เสริมแหนบนะครับ หรือว่าเปลี่ยนโช้คนะครับ ให้ดูใหญ่ขึ้นหรือว่าเป็นโช้คคู่นะครับ เพื่อรองรับนะครับ หรือเปลี่ยนเพลาเป็นเพลาลอยนะครับนะครับรองรับได้นะครับสำหรับลูกค้าซึ่งบรรทุกแต่งเป็นคอกซิ่งนะครับทำได้เลยนะครับ ดามกระบะนะครับนี่ครับทำได้ครับรองรับน้ำหนักนะครับ สามจุดห้า ถึง ห้า ตันนะครับ เช่นบรรทุกผักนะครับมาได้เลยนะครับตัวนี้ครับ แล้วก็มาดูด้านข้างนะครับ อันนี้ก็พาชมล้อเดิมๆนะครับ เป็นล้อกระทะ สิบห้า นะครับเนี่ยครับ แล้วก็ตัวช่วงล่างเนี่ยก็ถือว่าเราสามารถทำได้นะครับ ให้แข็งแรงขึ้นนะครับ ตัวนี้ครับนี่ครับ อันนี้จะเป็นเหล็กกันกระแทกด้านข้างของตัวรถนะครับ นี่ครับรถใช้งานคันนี้นะครับรถทำเงินนะครับแผงข้างด้านผู้ขับขี่นะครับ แล้วก็เบาะเนี่ยเป็นไวนิลดำนะครับเนี่ยครับ ดีไซน์แบบนี้เลยเบาะก็จะเลื่อนได้เอนได้สะดวกสบายนะครับแล้วก็พวงมาลัย power นะครับนี่ครับ วัดรอบความเร็วมีพร้อมนะครับปุ่มปรับไอเสียนะครับตัวนี้พร้อมกุญแจรีโมทนะครับนะครับเกรด S เรามีกุญแจรีโมทให้เลยนะครับจากโรงงานมาเลยนะครับ นี่ครับถือเป็นรถทำเงินนะครับการต่อตัวถังลูกค้าเนี่ยก็สามารถเลือกได้ตั้งแต่กระบะพื้นเรียบหรือกระบะเดิมๆนะครับเปลี่ยนได้นะครับหรือจะเป็น หลังคาหรือว่าตู้ทึบนะครับแล้วก็เป็นแบบคอกซิ่งนะครับลูกค้าสามารถใช้งานได้ทุกรูปแบบนะครับก็สำหรับคันนี้นะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับดาวน์ต้นเพียงแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือติดต่อที่ Facebook YouTube TikTok สมนึก isuzuonline นะครับเบอร์มือถือและไอดีไลน์นะครับศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า แปด หก เจ็ด แปด หนึ่งครับขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมผมมากครับ